ครับเช้านี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ ผมหนุ่มเสือมายืนอยู่ที่ผาสลัดลักนะครับ ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำรินะครับ ก็คือวันที่ 1 กรกฎาคม อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็เปิดการท่องเที่ยวตามปกตินะครับ หลังจากที่ปิดมา 2 เดือนตั้งแต่ พฤษภานะครับมาจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงนี้นะครับก็ ทะเลหมอกกำลังสวย น้ำตกสวยนะครับ ก็ เที่ยวชมนะครับธรรมชาติ ได้ครับตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ผมถ่ายให้ไหม ให้ผมถ่ายให้ไหม
ไม่ครับผมจะตั้งกล้องเล่นนะครับผม
อ๋อตั้งกล้องเล่น
ถ่ายวิดีโอ
อ๋อครับผมใช้มา กำลังเข้ามาครับนะ
ปกติมันจะดูดมาทางร่องนี้นะครับผมแล้วมันจะมาขึ้นตรงนี้
ใช่ใช่ครับ
แต่ข้างล่างฝนไม่ตก
โอ้ยนั่นกำลังขึ้นสวยเลย ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ผาคู่รักนะครับ มาคนเดียวนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่มีคู่นะฮะไม่หาคู่ละรุ่นนี้นะครับ อย่างน้อยๆนะครับก็ได้พบทะเลหมอกนะครับกำลังก่อตัวขึ้นครับบริเวณร่องเขาตรงนี้นะครับที่โครงการพระราชดำริ ภูหินร่องกล้านะครับ หน้าผาคู่รักครับ ทะเลหมอกกำลังขึ้นครับ ก็บรรยากาศสวยๆอีกรูปแบบหนึ่งครับ
ไม่ตกแน่เลย ศูนย์เรดาร์เนี่ยไม่เคยรอดสักปีหนึ่งไป
น้ำตกกังหันน้ำนะครับ อยู่ติดกับโรงเรียนการเมืองการทหารนะครับ คือกังหันน้ำตรงนี้นะครับ ก็เป็นน้ำตกชั้นเดียวนะครับ ที่มีเป็นที่ตั้งของกังหันน้ำของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา เพื่อใช้กังหันไปปั่นนะครับ เป็นพลังงานในการตำข้าวนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้เหลือไว้เพียงร่องรอยนะครับ ก็ไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะครับ ได้ เข้ามาศึกษานะครับ แล้วก็ค้นคว้านะครับ ความเป็นมานะครับของรุ่นพี่ของเรานะครับ ที่ เข้ามาอยู่ในป่านะครับ เพราะสาเหตุใดนะครับ แต่ตอนนี้ได้จบลงไปแล้วนะครับ จบลงด้วยดีนะครับ ก็เป็นอนุสรณ์นะครับ ไว้ให้กับชนรุ่นหลังนะครับ ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้และถ่ายภาพสวยๆครับ ครับยามเช้านะครับ ผมต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับ ที่ภูหินร่องกล้าในช่วงนี้นะครับ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับ ก็อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เปิด ให้เป็นการท่องเที่ยวได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็เลยมาชมกังหันน้ำนะครับ น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ จะต้องเป็นช่วงฤดูน้ำนะครับที่ฝนส่งทุกๆวันในลักษณะนั้นที่นี่จะสวยมากนะครับ แต่ตอนนี้ฝนแล้ง ก็ทิ้งระยะนะครับ เป็นเวลานานพอสมควรครับ น้ำก็เลยมีเพียงเท่านี้นะครับ